ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz คลื่นความรู้คู่ความสุข
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้นะครับ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับอยู่ด้วยกันวันนี้วันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับกับผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธีณัฐยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับในเช้าวันนี้นะครับกับบรรยากาศสลัวสลัวหน่อยพี่เกดวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
เมื่อวานนี่
ร้อนมาก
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 <laughs> ร้อนมากนะคะวันนี้
ผมอาบน้ำเป็นหลายชั่วโมงเมื่อวาน
<laughs> หมายถึงระยะเวลาในการอาบเหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องครับเหงื่อมันเหนียวเหนียวเหนียวตัวมากเลย
เนาะ ใช่ คือแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็คือเหงื่อท่วมตัวเลย
ใช่ใช่ครับ
นะคะ
เหมือนน้ำแปรสภาพกลายเป็นเหงื่อทันทีเลยนะฮะหลังจากเช็ดตัวเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ร้อนทีเดียว
อืม ก็ช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องของ สภาพอากาศกันก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะก็แจ้งเตือนออกมาด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยภาคอีสานนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนะคะ ก็มีจะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ มีลมกระโชกแรง แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกบางแห่งด้วยนะคะ อย่างของจังหวัดบึงกาฬของเราก็ได้รับได้รับผลกระทบนะคะ ในวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า นะคะ อย่างวันที่ แปด เนี่ยก็จะมีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนวันนี้นะคะ เก้า เมษายนก็ มีที่ได้รับผลกระทบก็หลายจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ และมหาสารคามนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบ เมษายน ก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ หรือว่า ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ป้ายโฆษณาใหญ่ต่างๆ หรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ สำหรับเกษตรกรก็ควรที่จะเตรียมป้องกันนะคะ ในเรื่องของผลผลิตเอาไว้นะคะ ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ ก็ที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพดีๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
ครับผมก็วันนี้เนาะบึงกาฬของเรานะครับวันที่เก้านะครับก็
อืม ค่ะ
น่าจะทำให้อากาศเย็นขึ้นมา
ใช่ค่ะ ดูจากท้องฟ้าท้องฟ้าหลัวเชียว
<laughs> หลายคน ถูกต้องหลายคนน่าจะรอวันนี้อยู่นะครับวันที่ฝนตกนี่แหละเนาะแต่ว่าก็อย่าให้มันมีลมมีลูกเห็บอะไรลงมาเลยนะครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบที่โพสต์ไปในเพจเนาะโพสต์ว่าจะมีพายุฤดูร้อนแจ้งเตือนประชาชนไป
ก็ อืม ครับ
ก็มีบางคนบอกว่าตกลงมาเลย <laughs> อยากให้ฝนตกลงมา
<laughs>
เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ร้อนมากจริงๆค่ะ
ใช่ใช่
ที่บึงกาฬของเรา
ใช่ครับแล้วก็เป็นแบบนี้นะทั่วทั้งภาคอีสานเมื่อวานนี้คุยกับแม่ที่บ้านครับที่ชัยภูมิบอกว่าอยากให้ฝนตกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม น่าจะตกอยู่นะคะ ชัยภูมิก็มีอิทธิพลไปถึงวันพรุ่งนี้เลยเนาะ
วันที่สิบนะอ่านะครับก็ยินดีกับแม่ผมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าอากาศนะครับน่าจะน่าจะเย็นขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องของอ่าพูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆก็น่าจะลดน้อยลงเนาะวันนี้ตรวจเช็คอยู่ที่สีส้มนะครับหกสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืมค่ะ
นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ว่านี่แหละฝนตกลงมาก็น่าจะชะล้างไปเรียบร้อยนะครับคราวนี้มาดูกันที่เรื่องของสงกรานต์กันบ้างนะครับในช่วงสงกรานต์นี้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่อยู่บ้านพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับหรือว่าไปเยี่ยมญาติตามที่ต่างๆอาจจะอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขามีช่องทางนะครับในการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นี้นะครับทางสองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ โอ บี เอส นะครับอันนี้สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับโดยเข้าไปก็สามารถที่จะลงทะเบียนข้อมูลต่างๆแล้วก็เลือกสถานีตำรวจที่ขอรับฝากบ้านนะครับจากนั้นเลือกเมนูฝากบ้านแล้วกดฝากบ้านของฉันกรอกรายละเอียดคำร้องแล้วก็ตรวจยืนยันการรับฝากบ้านนะครับส่วน ช่องทางที่สองก็คือการ walk in นะครับเดินเข้าไปเลยนะครับยื่นแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการที่สถานีตำรวจในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ก็มีการหลักฐานที่ต้องเตรียมนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับประสานสถานีตำรวจผ่านช่องทางฝากบ้านกับตำรวจนะครับกรอกแบบฟอร์มยืนยันนะครับแบบภาพถ่ายบ้านนะครับแล้วก็ก่อนออกเดินทางให้สำรวจทรัพย์สินมีค่าจัดเก็บในที่ปลอดภัยก่อนออกจากบ้านให้สำรวจความเรียบร้อยของประตูหน้าต่างนะครับหากติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ตรวจให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการฝากบ้านนะครับ ข้างเคียงช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับกรณีที่ใครมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในละแวกนั้นที่ไม่ได้ไปไหนนะครับติดตามการอัปเดตข้อมูลรายงานฝากบ้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอนะครับเขาจะมีการอัปเดตรายงานด้วยกรณีกลับบ้านล่าช้าเกินเวลาที่ฝากบ้านไว้กรุณาแจ้งให้สน.หรือว่าสภ.ท้องที่ได้รับทราบและเมื่อเดินทางกลับมาแล้วให้รีบแจ้งตำรวจไปพบเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็คือเป็น สองช่องทางในการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับถามว่าไม่ฝากเนี่ยตำรวจไม่ดูหรอคือเขาก็ดูแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าใครอยู่ไม่อยู่เนาะกรณีฝากบ้านก็คือเขาเขาจะได้รู้ว่าเราไม่อยู่จะได้ดูแลให้เป็นพิเศษอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นช่องทางที่ดีนะในการฝากบ้านไว้กับตำรวจจะได้หายห่วงนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แน่นอนไปพบกับพี่น้องภาคใต้นะคะ ก็ไปดูเรื่องของยางพาราด้วยนะคะ นายกเศรษฐาก็ได้พบพี่น้องชาวสวนยางนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ บอกว่าแม้ว่าตอนนี้นะคะ ราคายางก็สูงขึ้นแล้ว แต่ก็ ท่านก็ยังรับฟังนะคะ แนวทางอื่นๆที่จะทำให้ราคาสูงขึ้นกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็บอกว่ามุ่งยกระดับยางราคายางต่อไป นะคะ เพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวใต้ด้วยค่ะ โดยนายเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ระบุว่ามาพบพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่สหกรณ์กองทุนสวนยางฉลอง น้ำขาวพัฒนาจำกัด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะรับฟังปัญหาประเด็นยางพารา แล้วก็ ประเด็นยางพาราและผลผลิตทางการเกษตรนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลงมาดูขั้นตอนการผลิตยางด้วยตัวเอง ตอนนี้ราคายางก็สูงขึ้นแล้ว แต่ก็ยังอยากมารับฟังแนวทางอื่นๆ ที่จะทำให้ราคายางสูงขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นมหาอำนาจด้านยางพารา นะคะ ท่าน ท่าน ท่านก็บอกอย่างนี้เนาะว่าประเทศไทยเป็นมหาอำนาจด้านยางพารา เพราะว่าเราเนี่ยถือ supply ของโลกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ การส่งสัญญาณว่าไทยไม่เอายางเถื่อน ทำให้ราคายางพาราดีที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้รัฐบาลก็มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ในทุกมิติ ไม่เพียงแต่การส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยงานสำคัญที่รัฐบาลตั้งใจจะทำต่อไปไม่หยุดยั้งก็คือการยกระดับราคายางพารา เพราะว่ายางพาราถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวใต้ด้วย อันนี้ก็เป็น เป็นโพสต์ของนายกรัฐมนตรีนะคะ ในการที่บอกว่ายังไงก็ตามไม่ว่าราคายางจะขยับตัวขึ้นสูง แล้วในช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงที่จะมุ่งยกระดับราคายางให้สูงยิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างเกษตรกรในพื้นที่บางท่านเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าแล้งหรือเปล่าน้ำยางออกน้อยช่วงปิด
อืมใช่ ก็อาจจะไม่มีผลผลิตในช่วงนี้อะไรแบบนี้นะคะ
ฤดูกาลหรือเปล่า ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลสามารถที่จะรักษาเสถียรภาพของราคายางแบบนี้ให้อยู่ในช่วงที่มีการกรีดยางเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นผลงานรัฐบาลอย่างแท้จริงเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กกันบ้างนะครับกรณี วงการสีกากีนะครับก็เป็นที่จับตาเหมือนกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าไม่ได้คุยกับรักษาการผบตรกรณีสอบบิ๊กตำรวจนะครับโยงเว็บพนันและก็บอกว่านะฮะอย่ากดดันให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบและคาดว่าสัปดาห์หน้าชัดเจนลงโทษวินัยหรือไม่นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการพบพลเอกพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อช่วงเที่ยงนะครับของวันที่ผ่านมาบอกว่าไม่ได้สั่งการอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการตรวจสอบบิ๊กตำรวจที่มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับเว็บพนันเพราะมีคณะกรรมการติดตามเรื่องนี้แล้วสามคนนะครับก็คือมีคุณจัดชัยพรหมเลิศนะครับเป็นประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ย้ำว่าเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วและตนเองพูดคุยกับพลตำรวจเอกกิตรัตน์เรื่องปัญหาของประชาชนเป็นหลักทั้งเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองการพนันออนไลน์ซึ่งได้มีการกำชับไปแล้วส่วนจะให้เรื่องนี้ต้องไปเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมจนกว่าจะมีความคืบคืบหน้านะครับแล้วก็พิสูจน์ทราบความจริงออกมาสื่อมวลชนควรมาถามตนเองเมื่อมีความคืบหน้าจริงๆขออย่าไปกดดันดีกว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นประเด็นที่สังคมมุ่งมองอยู่ขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมดีกว่าอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเที่ยงนะครับของวันที่ผ่านมารักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่เกาะสมุยจึงเดินทางเข้าพบนายกรัฐมนตรีซึ่งระหว่างรับประทานอาหารกลางวันนะครับก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่ามาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ไม่ได้มารายงานอะไรเกี่ยวกับคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับในส่วนของคดีขณะนี้คณะกรรมการด้านวินัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลหลักฐานคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนเรื่องการลงโทษทางวินัยหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมจับตาเหมือนกันเพราะเกี่ยวโยงกับ ผู้บริหารระดับสูงของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูเรื่องของ กากแคดเมียมกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าเรื่องของมหากาพย์กากแคดเมียมนะคะที่ถูกพบในพื้นที่หลายจังหวัดจนทำให้หลายหน่วยงานนะคะต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบแก้ไขปัญหานี้นะคะเพราะว่าความอันตรายของกากแคดเมียมนั้นหากไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสมก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมในวงกว้างนะคะจากกรณีที่มีการตรวจพบกากแคดเมียมและสังกะสีกว่า หนึ่งหมื่น ตันนะคะถูกขนย้ายออกมาจากบริษัท บาวแอนด์ บียอน จำกัดมหาชนในพื้นที่จังหวัดตากมายังบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะแต่ปริมาณที่พบครั้งแรกเพียงแค่ สามพัน ตัน จากปริมาณที่ขออนุญาตขนย้าย หนึ่งหมื่นสามพัน ตันนะคะแม้ว่าต่อมาจะมีรายงานพบกากแคดเมียมเพิ่มเติมอีกกว่า หกพัน ตันในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและตรวจพบเพิ่มเติมอีกราว หนึ่งพัน ตันในโรงงานอีกแห่งในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครแต่ว่าหากดูจากปริมาณกากแคดเมียมแล้วก็สังกะสีที่มีการขนย้ายออกมาจากต้นทางกับปริมาณที่พบในปัจจุบันก็พบว่ายังมีกากแคดเมียมบางส่วนที่กระจายไปในพื้นที่ต่างๆนะคะและอาจจะไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะทำให้หน่วยงานต่างๆนะคะต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาที่สำคัญก็คือเรื่องของสิ่งสิ่งที่จะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมแล้วก็คุณภาพชีวิตนะคะคุณภาพของสุขภาพของพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะก็ช่วงนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับที่เรื่องของการชำระภาษีเงินได้นะครับยื่นแบบชำระภาษีเงินได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแบบออนไลน์วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เก้า เมษายนนะครับแจ้งเตือนนะครับถึงผู้ที่มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด เก้าสิบ ทับ เก้าสิบเอ็ด นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมสรรพากรนะครับเปิดให้ยื่นได้สองช่องทางนะครับซึ่งแบบที่เป็นกระดาษที่ยื่นสำนักงานสรรพากรทั่วประเทศเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับยังเหลืออีกกรณีอีกหนึ่งกรณีก็คืออีกหนึ่งช่องทางคือทางออนไลน์นะครับผ่านทางเว็บไซต์สำหรับผู้ที่ยังไม่ยื่นนะครับสามารถที่จะไปยื่นแบบออนไลน์ผ่านระบบ e-filing ที่เว็บไซต์ e filing dot r d dot go dot th นะครับจนถึงวันที่วันนี้นะฮะ เก้า เมษายนนี้นะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศหรือว่าศูนย์สารนิเทศสรรพากรโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับสำหรับการยื่นแบบภาษีเงินได้นะครับบุคคลธรรมดานะครับก็สามารถไปไปยื่นได้นะครับเดี๋ยวเผื่อใครจะไปลงการเมืองต่างๆเขาจะมีการให้
ตรวจสอบภาษีใช่ไหมคะอืม
ตรวจสอบ ใช่ครับตรวจสอบย้อนหลังนะประมาณสองปีนะครับก็ไปยื่นให้เรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกับช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬร่วมกับจังหวัดบึงกาฬขอเชิญพี่น้องชาวบึงกาฬมาร่วมสืบสานประเพณีไทยชุ่มฉ่ำใจในงานสงกรานต์เฟสติวัลบึงกาฬ สองพั พันยี่สิบสี่ สนุกสุขสำราญกับหมอลำชื่อดัง หนึ่ง รุ่งทิวา อำนวยสิน และกิจกรรมบันเทิงอีกมากมาย การแสดงกลองยาว ชุดม่วนชื่นสงกรานต์ การแสดงทีมแชมป์เต้นบาร์สโลปโชว์จาก To Be Number One สี่วงลูกหลานชาวบึงกาฬ วงลาลีไลอา วงทรีแมน วงเดลู ไอริน และมันแบบ non-stop กับดีเจสแครต ท่ามกลางเวทีปาร์ตี้โฟม สไลเดอร์ยักษ์ บ้านลมยักษ์ เหมือนยกสวนน้ำมาไว้ที่นี่ แล้วมาเจอกัน สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนนี้ บ่ายสองโมงเป็นต้นไป ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง จังหวัดบึงกาฬ
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่จุดสองห้า MHz ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่จุดสองห้า MHz คลื่นความรู้คู่ความสุข
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
ครับ เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ยังอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้ช่วงของข่าวสารบ้านเราครับ
ค่ะมาดูประเด็นที่ใครหลายคนกำลังจับตานะคะหลังจากที่เกิดเหตุรถบรรทุกกรดซัลฟิวริกนะคะพลิกคว่ำที่สปป.ลาวซึ่งทางเขตสุขภาพที่แปดนะคะได้ร่วมกับศูนย์อนามัยที่แปดอุดรธานีกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังคุณภาพของน้ำในแม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่องนะคะจากเหตุการณ์รถบรรทุกกรดซัลฟิวริกนะคะที่พลิกคว่ำที่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาวเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาทำให้กรดซัลฟิวริกนะคะไหลลงสู่แม่น้ำโขงบริเวณแขวงหลวงพระบางนะคะและคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะคะบริเวณอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางเขตสุขภาพที่แปดนะคะได้ร่วมกับศูนย์อนามัยที่แปดอุดรธานีกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการเฝ้าระวังนะคะคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่องในสี่จังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะก็คือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬและนครพนมโดยมีการประสานงานกับสาธารณสุขนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังคุณภาพน้ำนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของค่า พี เอช นะคะของน้ำอุปโภคบริโภคที่ใช้แหล่งน้ำจากแม่น้ำโขงค่ะพร้อมทั้งสื่อสารความเสี่ยงนะคะแก่ประชาชนในการปฏิบัติตนนะคะ เพื่อที่จะป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการในพื้นที่จนกว่าจะมีสถานการณ์ปกตินะคะ จนกว่าจะมีการประกาศสถานการณ์ปกติต่อไปค่ะโดยล่าสุดนะคะนายแพทย์กฤษดาสิริชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่แปดอุดรธานีนะคะได้รายงานสถานการณ์การเฝ้าระวังผลกระทบจากคุณภาพน้ำนะคะเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่สี่จังหวัดรวมเก้าจุดตรวจนะคะได้แก่จังหวัดเลยจำนวนสองจุด คือจุดตรวจกระชังปลาคกงิ้วนะคะและแก่งคุดคุดอู้นะคะอำเภอเชียงคานจังหวัดบึงกาฬสองจุดก็คือจุดตรวจหาดสุขสำราญและสะพานขาวอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดหนองคายหนึ่งจุดนะคะก็คือจุดตรวจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและจังหวัดนครพนมนะคะจำนวนสี่จุดก็คือจุดตรวจอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมนะคะแล้วก็ อำเภอเมืองนครพนมนะคะแล้วก็อำเภอธาตุพนมนะคะพบค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า พี เอช นะคะอยู่ระหว่าง เจ็ดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดสี่ ซึ่งถือว่ายังอยู่ในช่วงปกตินะคะสามารถจะใช้น้ำได้ค่ะโดยค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า พี เอช นะคะตามมาตรฐานน้ำประปาดื่มได้ ของกรมอนามัยเนี่ยนะคะค่าปกติจะอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ค่ะทั้งนี้ก็มีการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ตรวจคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่องทุกวันและแจ้งเตือนหากเกิดความผิดปกตินะคะโดยปัจจุบันก็ประชาชนสามารถจะใช้น้ำได้ตามปกตินะคะเนื่องจากค่า พี เอช ก็ยังอยู่ในช่วงที่เป็นปกติอยู่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะหากประชาชนสัมผัสกับแหล่งน้ำแล้วมีอาการระคายเคืองนะคะมีผิวหนังไหม้ปวดแสบปวดร้อนนะคะเกิดแผลพุพองหรือว่าตาพร่ามัวตาแดงนะคะมีน้ำตาไหลก็ขอให้รีบไปพบแพทย์นะคะเพื่อประเมินอาการแล้วก็ทำการรักษาที่เหมาะสมต่อไปรวมไปถึงการบริโภคสัตว์น้ำนะคะที่อาจจะมีสารปนเปื้อนขอเน้นย้ำให้ประชาชนนะคะระมัดระวัง เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะคะหากมีอาการผิดปกติทางร่างกายก็ให้รีบเข้าไปพบแพทย์ในทันทีค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับในการที่จะตรวจติดตามนะครับค่า พี เอช ของน้ำว่ามีความปกติมากน้อยขนาดไหนตอนนี้ก็คือปกตินะครับสามารถใช้ได้ปกติ นะครับสามารถเล่นได้ปกตินะนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่มีอาการระคายเคืองอะไรต่างๆนะครับหลังจากที่ลงน้ำอันนี้ให้แนะนำไปพบแพทย์นะครับเพื่อตรวจวินิจฉัยต่อไปนะครับแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าปกตินะตอนนี้น่าจะมีการเจือจางอยู่แต่ว่าเบื้องต้นก็จะมีการตรวจเช็คไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะครับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบึงกาฬนะครับตำรวจทหารร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงครับมีการตรวจจับกุมนะครับยาเสพติดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดนะครับที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานะครับเวลา สิบสี่ นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่สามกองกำกับการสามกองปราบปรามร่วมกับทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นำกำลังเข้าตรวจค้นตรวจค้นบ้านนะครับในพื้นที่ของหมู่ที่ สิบสาม บ้านโนนชมพูอำเภอโพหมากตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับพร้อมจับกุมนาย X นะครับอายุ สามสิบเก้า ปีลูกชายเจ้าของบ้านพร้อมของกลางนะครับเป็นยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบห้า เม็ดและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามและทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด ได้มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็มีการสอบสวนขยายผลจนทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับมีพฤติกรรมจำหน่ายยาบ้าโดยนาย X นามสมมุตินะครับผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตนจริงนะครับได้มีการซื้อยาบ้ามาจากชาวสปป.ลาวและนำมาจำหน่ายให้กลุ่มผู้เสพในพื้นที่เม็ดละ ห้าสิบ บาทนะครับเพื่อหารายได้เสริมเจ้าหน้าที่จึงมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยฝ่าฝืนกฎหมายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้า เป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนำตัวพร้อมของกลางส่งสภ.บึงโขงหลงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะเรื่องเกี่ยวกับการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะเกี่ยวกับการโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงกาฬนะคะซึ่งทางกรมท่าอากาศยานนะคะก็ขอเชิญประชาชนเข้าร่วมการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สองค่ะ นายวิทยวัฒน์ภักดีสันติสกุลนะคะรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมท่าอากาศยานกล่าวว่าตามที่กรมท่าอากาศยานนะคะ ได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษานะคะซึ่งประกอบด้วยบริษัท Index International Group จำกัดมหาชนบริษัท D Decade Decade นะคะ Decade Consultant จำกัด บริษัท Mass Transit Solution จำกัดนะคะ บริษัท V Engineering Consultant จำกัด และบริษัท United Analysts and Engineering Consultant จำกัดเป็นที่ปรึกษาเพื่อออกแบบรายละเอียดนะคะ อาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ และเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ ในรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ หนึ่งแห่งนะคะ และต้องดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการให้ประชาชนและหน่วยงานในพื้นที่มีส่วนร่วมในโครงการด้วยนั้น ทางกรมท่าอากาศยานนะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะคะ อันจะเอื้อประโยชน์การศึกษานะคะ ซึ่งสอดคล้องตามแนวทางการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการจัดการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้กำหนดนะคะให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สองนะคะ ถือว่าเป็นปัจฉิมนิเทศโครงการเพื่อนำเสนอผลการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการ และร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ และร่างมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการด้วย รวมไปถึงนะคะการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆต่อการศึกษาโครงการ ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะคะจนถึงเที่ยง ณ The One Convention Hall นะคะ โรงแรม The One ตำบลบึงกาฬ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็กรมท่าอากาศยานก็ขอเรียนเชิญผู้สนใจนะคะ เข้าร่วมประชุมตามวันเวลาสถานที่ดังกล่าวนะคะ เพื่อให้การพัฒนาโครงการนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ซึ่งก็ ถือว่าเป็นเวทีนะคะ ที่เปิดให้รับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนทุกคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ก็ใครสนใจก็ไปร่วมกันได้ค่ะ
ยี่สิบสาม เมษายนนะครับจะได้เห็นว่าความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานหรือว่าสนามบินบึงกาฬเนี่ยนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโครงการในแง่ของการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นยังไงไปดูกันนะครับ เขาก็จะมีการนำเสนอความคืบหน้าด้านต่างๆนะครับ อย่างในสัปดาห์ที่แล้วนะพี่เกตผู้ว่ามาออกรายการ ท่านก็ยืนยันค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะว่ามีแน่ๆสำหรับสนามบินบึงกาฬนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเป็นไปตามกำหนดก็ปีเจ็ดหนึ่งนะนี่ท่านผู้ว่าพูดเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจนะครับว่าจะมีเรื่องของการก่อสร้างสนามบินแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ไปติดตามกันนะครับในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่กิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นั่นก็คือวันสงกรานต์นะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับมีการจัดงานสงกรานต์เฟสติวัลบึงกาฬ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งก็จะอยู่ในช่วงของวันที่ สิบสี่ และวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับอย่างวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับจะมี สอง เวทีนะครับก็คือเวทีกลางนะครับเวทีกลางจะมี กิจกรรมนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นการแสดง To be Number One Teen Dancer นะครับของทีม เอส ดับเบิลยู แอล Junior จากโรงเรียนอนุบาลสวลักษณ์จากนั้น สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นการแสดง เป็นการแสดงวงดนตรีลาลินไลอานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนายกอบจ.บึงกาฬนะครับจะพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการแสดงกลองยาวนะครับชุดม่วนซื่นสงกรานต์การแสดงรำกลองยาวอีสานจากโรงเรียนบึงกาฬนะครับแล้วก็ ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นการแสดงวงดนตรีไอรินนะครับจากนั้นนะฮะมีเวทีเล็กนะครับเริ่มแต่บ่ายสองเลยนะครับบ่ายสองถึงเที่ยงคืน เป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์นะครับบ้านลมแล้วก็ปาร์ตี้โฟมเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับก็มีดีเจเปิดเพลงนะครับแล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาเป็นการแสดงของวงดนตรี Three Man นะครับจากนั้นวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับมีกิจกรรม สาม เวทีด้วยกันก็คือเวทีกลางนะครับจะเป็นในส่วนของพิธีเปิดนะครับก็จะมีดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับมาร่วมในงานด้วยนะครับมีกิจกรรมเวทีเล็กนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์บ้านลมปาร์ตี้โฟมแล้วก็ดีเจเปิดเพลงนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืน ยี่สิบนาฬิกาเป็นการแสดงของวงวงดนตรีนะครับ The Loop นะครับแล้วก็เวทีหมอลำช่วง สองทุ่มครึ่งถึงตีสองนะครับเป็นการแสดงของหมอลำคณะหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ก็ไปร่วมกันได้นะครับที่ถนนข้าวเม่าริมโขงครับ
ใช่ค่ะ ก็มีเวทีมากมายเลยนะคะแล้วก็เหมือนแบบเป็นการยกสวนน้ำมาอยู่ที่นี่เลย
ครับ
มีปาร์ตี้โฟม มีบ้านลมยักษ์ด้วย ให้น้องๆ หนูๆ ได้มาเล่นกันกับครอบครัวนะคะ สนุกสนานอย่างมากอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไปเจอกันวันที่ สิบสี่สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
ครับผมและนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ